สวัสดีครับ เอ็ม ดี Gamer Thailand Channel วันนี้จะเออมาสอนชงซีเรียลต้องมี ช้อนแล้วก็ มีจาน แล้วก็นม เออนมธรรมดากับนมช็อกโกแลตก็ได้ แล้วก็ นี่แคมปัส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  ขั้นแรกเราต้อง เทนมไก่ใส่เลยนะครับ ไม่เป็นไร วันนี้เราจะทำไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เราจะใช้หลอดเจาะ อร่อย แล้วก็เทใส่ เทใส่จานนะครับ เทใส่จาน เทให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรเจาะนะครับ เออขอตัดคลิปก่อนนะครับ เราใช้กรรไกรเจาะมาแล้วนะครับ ตรงรูนี้ มาเทกันต่อเลย ด้านในเราก็ได้แล้วนะครับ อุ้ยหกหก ขอเช็ดก่อนนะคะ อ่ะ อ่ะครับมาต่อกันเลยครับ คืออันที่สอง เอ่อ ขั้นต่อไปคือ แกะแคมปัสนะครับ แกะแคมปัส เออใส่ทีเดียวไม่ต้องหมดก็ได้นะ แคมปัส แค่นี้พอ เดี๋ยวให้ผมดูนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนี่คืออาหารที่เราทำกันนะครับ เราจะมาลองชิมกันเลย นี่นะครับ อืม อร่อยครับ เออเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บายครับ กินต่อก่อน